ชื่อนามสกุลเลยลูกเอ้ยเข้าไปใกล้ๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมพรไพรบึง
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
อยากทราบปัญหาเรื่องครอบครัว สุขภาพ การเงิน การงานค่ะ
ครอบครัวมีปัญหาอะไรล่ะ
ครอบครัวก็คืออ่า
แฟน
แฟนไม่สบาย
แฟนไม่สบายเหรอแฟนยังรักเราอยู่เปล่า
ใช่ นั่นน่ะสิ
ยังรักดีอยู่ แต่แฟนไม่สบาย
ใช่ค่ะ
สุขภาพไม่ดีเหรอ
ใช่ค่ะ ยังเดินแบบเราไม่ได้ ยัง
เขาไปประสบอุบัติเหตุเหรอ
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดา สามีมีปัญหาเรื่องสุขภาพ การใช้อวัยวะไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุไร เธอกับสามีเธอเคยไปทำเรื่องเด็กหรือเปล่า
เคย
อ๋อ แล้วมีอะไรอีกนอกจากนี้ท่านเทวดา
ท่านเจ้าเอ๋ย ท่านเจ้าเอ๋ย เอ่ยวาจา นี่แหละหนอกรรมมาย้อนให้ถึงแล้ว กรรมแต่เก่ามันแม่นพรแทนแหละหนา จึงให้ข้ามาทุกข์ทรมาน มาครั้งนี้มาส่งผลให้เห็นกัน ให้เจ็บนั้นปางตายนั่นแหละเอ๋ย
แฟนเธอปังตายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ประสบอุบัติเหตุอะไร
ตกจากที่สูงค่ะตกจากนั่งร้าน
ตกจากที่สูงเหรอ แฟนเธอทำอาชีพอะไร
ตอนนั้นเป็นช่างไฟ
เป็นช่างไฟเหรอ โอ้ แล้วพอตกมาปั๊บ
กระดูกสันหลัง
ถลังเลยเหรอ
กระดูกสันหลังหักตรงกกสะโพกขึ้นไปหนึ่งอะค่ะ
โอ
หักไป้สี่ซี่
แล้วก็แทบจะขยับไม่ได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้เดินได้ค่ะ
ตอนนี้เดินได้
เดินได้
ดีขึ้นมาแล้วหลายสิบเปอร์เซ็นต์
ดีขึ้น
แต่ยังไม่ปกติเหมือนชาวบ้านเขา
ใช่ใช่
กรรมอะไรท่านเทวดา
นี่ไงเล่ามาย้อนให้ได้เห็น กรรมที่เป็นเด็กน้อยหนาอาฆาตแค้น มันเจ็บใจแสนเข็ญทรมาน เจ็บใจนักฆ่ากูได้ไฉนกัน กูก็ลูกมึงใช่ไหมไอ้สารเลวทำไมเลวทิ้งขว้างได้อย่างนั้น กูจะให้มึงตายทั้งเป็นกัน ทั้งผัวเมียนั้นอย่าหวังเสวยสุขเลย
กี่คนล่ะเธอไปทำกันน่ะ
คนเดียวค่ะ
คนเดียวแล้วร่วมกันด้วยใช่ไหม
ค่ะ
รับรู้ด้วยกันใช่ไหมว่าตอนนี้เราไม่พร้อมใช่ไหม
รู้ ใช่ค่ะ
เอาออกดีกว่า
ก็คุยกันนาน แต่ก็แบบ
คุยกันนานเหรอ
ใช่ก็
ใครมีแนวโน้มมากกว่ากันที่อยากจะเอาออก
ก็พอ
พอๆกัน
ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าตอนนั้นติดเรื่องเรียนปัญหาเรื่องเรียนอะไรด้วยอะค่ะ แล้วก็
ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เต็มที่ใช่ไหม
ใช่ยังไม่พร้อมใช่ใช่ค่ะ
อ่ามีความผิด พ่อแม่มีความผิด ใช้ชีวิตไม่มีระเบียบ ส่งผลให้ดวงวิญญาณเด็กน้อย
แต่จิตใจน้อยๆ นั่นน่ะสิ อาฆาตแค้นเหลือกินนั่นแหละหนา ทำฉันนี่ให้เจ็บปวดทั่วเท้าทรมาน ฉันอุตส่าห์อยากจะมาเพื่อป้องกัน แต่ทำร้ายให้ฉันนั่นแหลกเหลว ให้ตายเร็วเลยก่อนกำหนดการ
กี่เดือนแล้วตอนนั้นน่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย แต่ว่าไปหาหมอหมอก็จัดการให้ คลินิกใช่ไหม
เป็นก็สเป็นเหมือนคลินิกแล้วก็โรงพยาบาล
เป็นเมืองคลินิกหรือโรงพยาบาลด้วยเหรออ่าแต่คือพูดง่ายการตัดสินใจก็อยู่ที่สองคนนี่แหละเพราะสองคนนี้เป็นคนร่วมกันแล้วว่า โอเคตามนี้ แล้วก็เลยไปดำเนินการ เด็กก็เลยต้องหมดโอกาสไป อ้าว
ยังไม่อยากปล่อยมาแรงเหลือเกิน ท่านเอ๋ยขากล่าวขานกับข้าก่อน
สาธุอ่า
เด็กมันร้ายแรงเหลือเกินน่ะสิข้ากลัวทีจะพลั้งพลาดถลาไป
เออเด็กกำลังโกรธเธออย่างแสนสาหัสยังทำใจไม่ได้
เห็นอีกหนึ่งดวงมานั่งคอย มานั่งคอยคอตกพบนั่นหนา เป็นอีกชายนาให้เห็นนั่นแหละค่ะ ถามเขาหนาว่ามีใครบ้างไหมเอ่ย
เธอมีเลี้ยงกุมงกุมารเธอมีแนะนำเพื่อนไปทำ
ไม่มี
เธอมีให้เงินเพื่อนบอกเพื่อน
ถ้าให้เงินเพื่อนอันนี้ไม่แน่ใจอะค่ะว่าเขา
แต่แนะนำอะมี
มีแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาไปหรือไม่ไป
อ่านั่นอีกหนึ่ง เพราะการแนะนำก็คือมีส่วนร่วมในการดำเนินการให้เขาจะต้องหมดโอกาสในการเกิด อ้าว ก็คงจะเป็นเด็กที่ถูกแนะนำจากเธอ
หรือว่าอาจจะเป็นน้องชายหนู
น้องชายเธอ
ใช่
น้องชายเธอตายตอนเด็กเหรอ
ใช่
ตอนกี่ขวบ
เกิดมาแล้วก็เสีย
อ๋อแม่เธอบอกเหรอ
เห็น
เธอเห็นเหรอ
ใช่ เพราะตอนนั้นหนูเริ่มจำความได้แล้วใช่
เธอโตแล้วแต่น้องเธอมันเล็กเหรอ
ใช่ น้องชายอะค่ะ
อ่า เป็นน้องหรือว่าจะเป็นเป็นเพื่อนหรือเป็นใคร
เป็นน้องชายแหลท่านเอ๋ย
อ่า เป็นน้องเธอเขาก็ตามมา
ทั้งนี้เลยขอบุญด้วยเถิดหนา อย่าให้ฉันต้องเจ็บปวดอีกเลยคราอยากจะไปเกิดหนาเหมือนเขากัน
แม่เธอยังอยู่ป่ะ
แม่เสียหมดแล้วค่ะ
แม่เสียหมดแล้ว
แม่กับพ่อเสียแล้วนะ
อ้าวกลายเป็นว่ามีสองดวง
ไหนไงเล่าพ่อแม่ก็มาหาด้วยนั่น มาให้ลูกช่วยส่งฉันได้ทีไหม
โอ้โหเธอลุมเลยดีกว่า
ฉันก็ยังทุกข์ทรมานใจ ตัวแม่ไซก็เคยทำเด็กเอ่ย
แม่เธอก็เคยเอาเด็กออกอีก
มันเจ็บปวดรวดร้าวอีกนะท่าน มันหลายซ้อนหลายซับกันนั่นหนา มันมีหลายดวงวิญญาณเลยครา เอายังไงก่อนหนาท่านเจ้าเอ๋ย
เอางี้ เอาเคสแรกก่อนที่ไปทำเด็กของเราเลยอ่ะ เอา
ควรจะให้ไปเถิดท่านเจ้าเอ๋ย นางนี้เลยเกี้ยวกราดเสียจริงหนา ไม่ยอมใครนางตึงตังเลยล่ะค่ะเด็กคนนี้นั่นหนาว่ายากจริง
เป็นหญิงเหรอ อ่า เขาโกรธแค้นมากนะเขาเลยทำรุนแรงมากนะ ก็จะทำอย่างไรที่จะให้ชดใช้ให้เขาได้ไปเกิดเลย
ให้แม่เขากล่าวเอาขานว่าสำนึก ขอสำนึกผิดขอโทษเถิดหนา อย่าโกรธเคืองอาฆาตพยาบาทมา ผิดแล้วหนาสำนึกด้วยตัวตน ด้วยหัวใจที่รู้เท่าไม่ถึงการ ขอเจ้านั้นอย่าอาฆาตเหลือร้น ลดความแค้นลงบ้างนะสุดทน แม่นี้หนอจะทำบุญให้เจ้าเอ๋ย
เธอถ้ามันเป็นเรื่องที่เธอทำผิด เธอจะรู้สึกยังไงพูดจากใจสิ
ก็ขอโทษสำนึกผิดจริงๆ เพราะว่าตอนนั้นมีความจำเป็นจริงๆ ตอนนี้แม่สำนึกผิดจริงๆ แม่พร้อมจะทำให้หนูทุกอย่าง
อ้าวนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะแสดงออกมาจากใจ เพราะว่าวัยอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ยี่สิบอยู่ปีสามอะค่ะ
ยี่สิบ ปีสามอ่าก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ แล้วก็ไปหลงกระแสตามกระแส ในที่สุดก็เลยพลาดพลั้ง และก็ยังไม่พร้อม และเห็นสังคมเขาก็ไปทำกัน เราก็เลยอะก็ไปทำด้วย และก็คือความผิดความบาปที่มันผิดอยู่แล้ว แต่คราวนี้รู้ว่าผิดรู้ว่าบาปเนี่ย ก็รู้สึกว่าเสียใจเปล่า
เสียใจค่ะ ก็เวลาทำบุญก็ยังนึกถึงเขาอยู่
ยังนึกถึงอยู่ยังไม่ได้ปล่อยปละละเลย
ใช่
รู้ว่ามันเป็นบาปตรา
ยังจำยังจำมันเกิดได้นะหนึ่งตุลาเพิ่งผ่านมา
ค้างคาอยู่ในใจ อ่า เด็กน้อยก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเขาก็มีโอกาสผิดพลาด และเขาก็เขาก็เสียใจแหละ และเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
รับฟังรับฟังแต่ไม่อยากคุยด้วย รับฟังรับฟังแค่นั้นหนอ หนูขอรับฟังแค่นี้พอ ผ่านหลวงตาก็พอท่านเจ้าเอ๋ย
เออสาธุอ่าดีแล้วลูก ตั้งใจฟังให้ดีนะทำใจให้ผ่องใส จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อไปเลย ชาติหน้าฉันใดจะไม่ถูกใครเขาทำอีกแล้ว
หนูขอไม่เจอหลายๆชาติ หรือกี่ชาติหนูก็ขอไม่เจอเขา ขอให้เขาอย่ามาทำร้ายหนูอีกพอ หนูนั่นหนอจากได้อยากไปที ไม่อยากอยู่กับคนใจดำหลอก ไม่อยากบอกความใจดำแรงนั่นที เขาใจดำทั้งคู่ไม่เห็นที ทำไมทีทิ้งหนูหนาให้หลวดร้าวอย่างนี้เอ่ย
อาหนู หนูถูกกระทำอ่ะ หนูอะเป็นคนไม่ผิดอยู่แล้ว หนูเป็นคนน่าเห็นใจน่าสงสาร แต่หนูก็จะพ้นกรรมแล้ว หนูก็จะต้องนึกถึงความเป็นจริงว่า ถ้าหนูเคยมีบุญมาในอดีต เคยสร้างกุศลมาไว้ หนูก็จะเป็นเด็กน้อยแบบนี้ที่พ่อแม่จะทนุถนอม แต่หนูเคยทำกรรมที่ไม่ดีไว้ และกรรมนั้นก็ส่งผลให้จะต้องถูกทำร้ายทำลาย เวรกรรมก็หมดในชาตินี้ ครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเรายกโทษอโหสิกรรม ถ้าเราปลดเปลื้องว่าพอแล้วฉันจะไม่สร้างเวรสร้างกรรม ไม่อาฆาตพยาบาทใครอีกแล้ว ขอให้เราหมดเวรหมดกรรมด้วยเถิน เธอก็จะไปเกิดและจะไม่มีใครทำร้ายเธออีกเลย
หนูเชื่อหนูเชื่อหลวงตา แม้แต่น้ำตาหนูก็ไม่ไหล หนูเชื่อในคำหลวงตาสอนไซเพราะเขานั้นไซไม่เคยสอนอย่างนี้เอ่ย มีแต่ใส่ร้ายมีแต่ทำลาย ไม่เมตตาใจดีอย่างหลวงตา หลวงตามีแต่ให้และอวยพร หลวงตาไม่เคยเห็นหนูมาก่อนใช่ไหม แต่หลวงตายังมีเมตตาอะไร ยังส่งไปให้หนูไปเกิดเอ่ยแต่หนูเป็นลูกเขาเลือดเนื้อเชื้อไข อันแท้ๆที่เขาตั้งใจทำขึ้นมา แต่สุดท้ายเอาหนูไปเชื่อเฉือนทิ้งข้า นี่แหละนะคือความใจดำของเขาเอ่ย
อ่ะหนูยกใจให้สูง หนูต้องคิดว่าเขาทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ฉลาดมาจากไหน ไม่ได้มีสติปัญญา ไม่ได้มีบุญบารมี ไม่ได้มีใครอบรมสั่งสอน ไม่ได้มีแสงสว่างของธรรมะอยู่ในใจเลย เขาก็ไม่ต่างอะไรกับคนตาบอด คนตาบอดก็ต้องเดินสเปะสปะ กระแทกนู่นกระแทกนี่เตะนู่นเตะนี่ล้มนู่นไปแต่บัดนี้หนูเป็นคนที่ให้แสงสว่างกับเขาว่าเวรกรรมมีจริง การที่ไปทำร้ายทำลายใครเขานั่นน่ะ มันเป็นบาปมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี จะต้องสำนึก จะต้องเป็นคนเรียนรู้ว่าเราจะต้องมีสติมีปัญญา และจะต้องมีความเมตตา เขาก็จะต้องสำนึกอยู่แล้วกับจากกรณีนี้ เพราะเขามีความทุกข์ทุกข์ทรมานจากคนที่แทบจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแทบจะพิกลพิการ และยังต้องทุกข์กับการเงินการทอง หน้าที่การงานผู้คนพากันรังเกียจเดียดฉัน อันนี้เขาก็ทุกข์ทรมานอยู่แล้ว เธอรู้ไหมว่าเวรกรรมที่เธอทำไว้ทำให้เธอเป็นแบบนี้ เธอรู้สึกหรือเปล่าสำนึกหรือเปล่าว่ามันเป็นบาป
สำนึกค่ะ
นะเขาก็สำนึกแล้ว เขาก็เข้าใจแล้วบาปมีจริง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นคนที่ตัดตัวเราออกจากความทุกข์ของเขา โดยที่เราเนี่ยไม่ขอโกรธไม่ขอแค้น ไม่ขอเกี่ยวข้องกับวิบากกรรมของเขา เราจะไปเกิดแล้ว เราจะไปที่สูงแล้ว ไม่
ได้ค่ะ หลวงตาเชื่อหลวงตา หนูจะไปอย่างที่หลวงตาบอกนะ หนูไม่อยากยุ่งกับพวกเขาอีกแหละค่ะ
สาธุ
หนูอยากไปเกิดนะพ่อแม่ใหม่เอ่ย
สาธุให้เธอได้ไปเกิด เธอชื่ออะไรบอกมา
หนูชื่อจริงจัง
จริงจังอ่า
จริงจัง เด็กหญิง
จริงจัง
ดีมาก เธอเป็นคนจริงจัง
ชินจังหรือเปล่า
เธอ
จริงจัง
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 จริงจัง ก็ดีแล้วไง คนมันต้องจริงจัง
ใช่หลวงตา
โกรธก็ต้องบอกว่าโกรธ
ใช่
ไม่โกรธก็บอกไม่โกรธ
ใช่
ทำก็บอกทำ ไม่ทำก็บอกไม่ทำ
ใช่ ไปก็หนูก็ต้องไปเหมือนที่หลวงตาบอก
ใช่จะไปคืนแบบโลเลไม่ได้
ไปเลย
ไม่
อ่า ตามนี้ หนูต้องการอะไรบ้าง เขาจะจัดเตรียมให้หนูเลย อืม
หนูต้องการเสื้อผ้าอาหารแล ที่แท้ชุดไม่สวยไม่เป็นไร ขอให้แก่งเข้าไว้หลวงตาเอ๋ยพร้อมปืนด้วยก็ดีนั่นแหละหนา
เอ้ย เพราะปืน
โอ้
ต้องพกติดตัวใช่ไหม ป้องกันอันตรายใช่ไหมอ่าจริงจัง แล้วก็ใจเด็ดนะตามนี้
รองเท้าผ้าใบด้วยหลวงตา
ลุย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 
กางเกงหนาสั้นนั้นนั่นแหละดี เสื้อผ้าให้กระชับนั่นไว้ สายเดี่ยวได้ก็ดีหลวงตาเอ๋ย
ครบทุกรูปแบบ
โอ้
คือจะต้องแบบว่า
ทหาร
ทุกมิติ
กล้ามกล้ามสายเดี่ยว
คือทั้งลุย
สายเดียวเอาเอาเสื้อคลุมได้ไหม
แล้วก็ยังมีประเภทแบบว่ายังมีความเป็นหญิงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทหารหญิงอ่ะ
เขาพูดถูกว่าหนูคือทหาร นี่คือการถ้าหนูได้เกิดหนา หนูจะเก่งและกล้าตัดสินใจ ไม่ฉุดใช้ให้ลังลอหลอกหลวงตา
ทหาร
ทหาร
อ่านี่แนวทหาร พร้อมลุยแล้วก็ไม่หลุงลัง กระชับทุกอย่างจะต้องเป๊ะแล้วก็มีประสิทธิภาพ
หนักแน่นเด็ดเดี่ยว
จริงจัง
เอาปืนสั้นปืนยาว
นายพลจริงจัง นายพลอะไรตำไปทหารอะไร อากาศทหารบกทหารเรือ
ทหารบกดีกว่าโอ
ทหารบกอ่า
อยากได้ปืนสั้นปืน
พลตรีจริงจังพลตรีหญิงจริงจังเออตามนี้ หน่วยรบเปล่าหน่วยรบด้วยอ่าโอ้โหไม่ธรรมดา
ด่านหน้าด่านหน้า
คือไหนๆจะเป็นทหารต้องมีรบใช่ไหมทหารไปอยู่ในออฟฟิศกระจอกใช่ไหม
ไม่ปืน
อันนี้น่า
สาธุ
น่าจะอยากเป็นเหมือนตาทวดหรือเปล่า
บ้านเธอมีใครเป็นทหารทหารอะไรเปล่า
มีค่ะ
มีมีตา
มีตา
ตาเธอเป็นทหารเหรอ
ใช่ค่ะ
ตาเป็นทหารยุค
ใช่นักรบเวียดนามอะค่ะ
นักรบ สงครามเวียดนามอะนรกเวียดนามอะค่ะ
สงครามเวียดนามอะค่ะ
รบเวียดนามเหรอ
ค่ะ
นักรบเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มีเชื้อตานี่
ตา
อ่า
น่าจะมาด้วยอะค่ะ
จริงจังหรือเปล่าตาเธอ
จริงจังเด็ดเดี่ยว
เด็ดเดี่ยวเหรอแบบไม่มีแบบแบบล้อแหละล้อแหละเลยเหรอ
ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
คำไหนคำนั้น
น่า
ใจถึง
ถึงพึ่งได้ค่ะ
ลุยพึ่งได้
ลุย พึ่งได้
ยุติธรรม อ่าโอ้
หนังแน่นค่ะ น่าจะมาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใครนะ
ตาค่ะ
อันนี้เขามีเชื้อสายตาไง ก็ในในมาจากสายตาแล้วก็มาสาเธอใช่ไหมแล้วอ่ามันเป็นวิบากกรรมไม่เป็นไรเริ่มใหม่ ไปสร้างอาณาจักรของตัวเองดีกว่า
ใช่แล้วหลวงตาจ๋าอยากจะไปอยู่ค่ะ หลวงตาเอ๋ย
สาธุไปลุยกับหลวงตาเหรอหลวงตาไม่มีปืนเลยเว้ยเดี๋ยวก่อน
หลวงตาเขา
อ่า
ก็
อยากได้ปืนสั้นปืนยาว
อยากไปอะ นี่คือสิ่งที่หนูตั้งใจไว้อะ
ดี
เกิดมาแล้วหนูจะต้องเป็นให้ได้คือทหารหญิง
ทหารหญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หน่วยรบใช่ไหม
ใช่
สาธุอ่าให้เธอได้เป็นปกป้องประเทศชาติ
เอาชุดทหารด้วยไหม
ดูแลประชาชน
ชุดทหารมันโจ่งแจ้งเกินไป
เออมันไม่ได้
เขาเป็นสายลับ
ไม่ต้องไป show off ใช่ไหม
เรามีดีไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้
ใช
บางทีเขารู้เรามากใช่ว่าจะดี
่ อ่านี่ทหารมีสมอง
เป็นภัยต่อตัวเราด้วย
เอาปืนสั้นเนาะ จะได้เก็บง่ายๆเนาะ จะได้ไม่ต้องให้ใครรู้
ใครมาแบกปืนเดินกลางถนน
เออ
เขาต้องปืนสั้นถึงจะเก็บได้แล้วใครจะแบกปืนยาวกลาง
ไม่ย้อนไม่ย้อน ย้อนย้อน
สมแล้วที่เธอไม่อยู่กับมันน่ะ
ถนน
ย้อนย้อน
มันมันยังไม่สมองไม่พอกับเธอหรอก
อ้าวแล้ววันนั้นพาไปเที่ยวป้อมอ่ะ เห็นปืนเปล่า
เรื่องอะไรจะไม่เห็นไปยิงด้วยซ้ำ
อ๋อไปยิงด้วยวันเนี้ย
นั่นไง โอ
ไปยิงด้วยเหรอเพราะมันอาชีพเก่าใช่ไหม
้ น่ะปืน
ใช่ เป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้ว
สิ่งที่ชอบอยู่แล้ว
สิ่งที่ใฝ่ฝันเป็นสิ่งที่ใช่ เป็นสิ่งที่ต้องการ
เรียกว่า
สุดท้ายก็พลาด
สวยไหมสวยไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปอยู่ใน
น่ะ
ไม่เป็นไรกองทัพอากาศกองทัพอาหารมีรอหนูอยู่หลาย
เอ่อเพราะความสามารถเราถึงอยู่แล้วใช่ไหม อะไรก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมขอให้มีฝีมือจิตใจเข้มแข็ง มีสติมีปัญญา
หลวงตาหนูจะบอกให้เป็นทหารเนี่ยนะ อะไรก็ช่าง ขอให้จิตใจเป็นอันดับหนึ่ง
อ่าใช่
เด็ดเดี่ยวเหมือนเหยี่ยว
อ่าเนี่ย
ที่เด็ดเดี่ยว ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่
เอาแล้วแลไม่ได้ คือภารกิจที่ได้รับไปนี่แบบว่าจะโทษทิ้งไม่ได้เลยถ้าไม่สำเร็จใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
อันนี้ก็น่าจะได้จากพ่อเขาด้วย
อ่าเห็นไหม พ่อเขาเหรอ
พ่อเขาก็เรียนรอดอแล้วก็เรียกเรียกรับอะค่ะ เหมือนเรียกรับเขามียศเป็นทหารสื่อสาร
มียศด้วย
มียศแต่ว่าไม่ได้ไปเปลี่ยน
อ่า
เขาเรียกเข้ากองอยู่
อ่า
ขึ้นเครื่องบินกับพ่อเปล่า
ไปมาหมดที่หนูอยากทำ
คือถ้าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการลบการฝึกการ
รอดห้าปีป่ะ รอดห้าปี
หนูทำมาหมดโดดร่ม
นั่น
เออ
หนูยังโดดกับเขาเลย
เออ
หนูถึงอยากมีตัวของตัวหนูเอง หนูอยากจะมีร่างกายของหนูเองที่ต้องทำได้
เออ ไม่ต้องไปพึ่งใคร
ไม่ต้องพึ่งใคร
ไม่เขาอยากมีลูกใหม่อ่ะ อยากมีลูกหนูมาเกิดไหมลูก
มาอยู่ด้วยกันไหม
ไม่เอา เขาไม่เด็ดเดี่ยว
มานะ
เขาไม่เด็ดขาด ไม่เอา
อืม
ไม่เอาประเภทแบบหล่อแหลมลบและ
มาอยู่ด้วยกันน่ะ
ไม่เอา
แพ้ไม่ได้
หนูเอาพ่อแม่ใหม่ที่เขาเด็ดเดี่ยวที่เขาให้คำแนะนำหนูได้
พ่อแม่ใหม่
เขาสามารถที่สนับสนุนให้หนูไปได้ไกลกว่านี้
เออ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะ
ไม่เอา
มานะ
อย่างเงี้ยนะ
ไม่เอา
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ไม่เอาไม่อยากเที่ยว
พาไปดูทหารเลย
ไปมาเยอะแล้ว ไม่เอา
เออไม่เอาเรื่องไร้สาระ
ไม่สาระหลวงตา
เอ
เสียเวลาเกิดทั้งที
แล้วให้พ่อเขาดีขึ้นเปล่า
เออภารกิจยังมีใช่ไหม
มีภาระที่หนูจะต้องสืบภาระที่หนูจะต้องทำช่วยราชการ
เออ
ช่วยชาติช่วย
เออ
บุญไม่ถึงแล้วแหละแม่
กษัตริย์ ที่เขาที่ลำบากอยู่ ช่วยประชาชน
เออนี่อ่า
ที่ยังลำบากอยู่อะ
เออ เป็นนายกแล้ว
สาธุ
ตอนเนี้ยเขาขนยาเข้ามาข้ามประเทศเราเยอะแยะ ลูกเล็กเด็กแดงเดือดร้อนกันแทบตายถ้าไม่มีพวกหนู
เออ เออ
ถ้าไม่มีทหาร เขาจะอยู่กันยังไง
อ่านี่
มันจะต้องมีคนที่เสียสละ มันต้องมีคนที่เข้าใจงานจริงๆ
เออสาธุ
มีคนที่ต้องตั้งใจทำจริง ๆ ถ้าไม่มีคนตั้งใจรอๆแหละๆก็จบ
อ่า แล้วต้องมีฝีมือมีปัญญาด้วยใช่ไหม
มันต้องมีทั้งฝีมือความเฉลียวความฉลาดความ
จริงจัง
แข็งแรงอดทน
คล่องแคล่ว ว่องไว คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว
อ่า
ยึกยักยึกยักโดนตายก่อนใคร
อ่านี่
นี่นี่ถ้าอยู่นี่คัดเลือกแล้วใช่ติดแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ติดแล้ว
เสียดายไง
น่าจะน่าจะ
เหรอ
เสียดาย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองผ่านคัดเลือกแล้ว
เสียดายแล้ว งั้นหนูไปไกลกว่านี้หนูเหินเวหา หนูไปได้มากกว่านี้แล้ว
ได้ทุกรูปแบบพร้อมเป็นผู้นำเป็นแม่ทัพได้เลยใช่ไหมแม่ทัพหญิงเลยใช่ไหมอืมโอเคผ่านจากการสัมภาษณ์นี่ถือว่ามีคุณสมบัติพร้อมเดี๋ยวจะแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหาร
หญิง
รบสูงสุดอ่าสาธุ
จริงจัง
อ้าว
หลวงตา
จริงจัง
แค่ใครได้ยินชื่อว่าจริงจังนี่ก็หัวหดแล้วนะ
หัวใช่พอท่านจริงจังมาปั๊บต้องเรียบร้อยเลยใช่ไหมจะมาเลาะแหละเลาะแหละไม่ได้จะมาแบบ
แค่ว่าจริงจังนี่ก็
แค่ชื่อก็บอกหนาวแล้ว
นี่ไงเหมาะกับหนูมาก
อ่าสาธุ อืมแล้วเราก็จริงจังจริงด้วยใช่ไหม
จริงจัง
ต่อหน้ารับหลังไม่มี
ตรงชิ้นเลย
ไม่มีคนละรูปแบบรูปแบบเดียวกันหมดเป๊ะอ่าอย่างนี้เป็นที่พึ่งของประเทศชาติได้ เธอจะได้รับตำแหน่งเดี๋ยวจะบอกกับกษัตริย์ และก็ผู้มีบัญมีอำนาจเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเธอไปเกิดจะส่งเสริมให้เธอเข้าสู่ช่องทางการเป็นผู้รับใช้ประเทศชาติ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้นำที่ดี สาธุตามนี้อ่าเธอจะมาจัดการให้เขาได้เมื่อไหร่สิบวัน
ก็อย่างช้าสุดก็
หนูยังไม่ได้พูดเลยว่าสิบวัน
อ่ะเอาเดี๋ยวเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนอ่ะเถ้าไหร่กี่วันบอกมาอ่ะดีมาก อะไรที่มันยังไม่ชัดเจนเออเราต้องคัดค้านก่อน
ใช่ไง ต้องคัดค้านทันที
เออยังไม่ใช่ยังไม่
งั้นเราจะพลาดโอกาส
อ่า เดี๋ยวจะบอกว่ามัดมือชกไม่ได้ต้องนี่เขาเรียกว่าปฏิภาณไหวพริบ
ใช่
ใครจะมาพูดอะไรนำแล้วก็จะมัดมือชกเราบอกไม่ได้ยัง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 ไม่ได้ตกลง ตามเงื่อนไขอ้าวกี่วันเลย
สิบห้าวัน
สิบห้าวันเด็ดขาด
เด็ดขาด
ต่อเนื่องยาวนาน
ต่อเนื่องยาวจบ
ทีเดียว ไม่มีบาเว้นวรรค
ไม่มีมาต่อรอง ไม่มีมาลกแลก ไม่มีมาพูดมากไม่มีมาหวอแหวะ
อ่ะ
รู้ได้ไง
สิบห้าคือสิบห้าตัดให้ขาด
ใช้ได้ อ่าตกลงตามนี้ ชุดได้แล้วใช่ไหม ชุดได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ชุดได้แล้ว
ชุดได้แล้ว
ได้แล้ว
ชุดทหารหญิง
ปล่อยสัตว์อะไรบ้างที่มันรู้สึกว่ามันว่องไวอะไรยังไงอย่างนี้
ไม่เห็นมีสัตว์อะไรที่ว่องไวเลย
เต่า
ถ้าอย่างนั้นปล่อยนกได้ไหม
ปล่อยนกจะได้บิน้เลยใช่ไหม
ได นกปล่อยบ่อยนะ พาไปปล่อยบ่อยอยู่
นี่ไงล่ะ ปล่อยบ่อยแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ปล่อย
อืมได้ได้
ปล่อยนกอะไปหานกมาปล่อย
ปล่อยนก เอาคู่หนึ่งใช่ไหม
กี่ตัว
น้อยไป
เออ
กี่ตัว
ต้องมีบริวาร
กระจอก
เราคนเดียวทำไงหลวงตาต้องมีลูกทีมด้วย
เออ เอางี้ เอาลูกทีมด้วยรวมหมดก็สิบสอง
หลวงตาพูดถูกเลยสองเวหา
สิบสองเมษา
ต้องทั้งเขาเรียกว่าครบราศีไง
ครบทีมไง
อ่าครบทิศไงสองทิศทั้งสิบทิศบนทิศล่างนี่แล้วก็ยังมีบริวารอีกเนี่ยนอกในบนล่างซ้ายขวา
เอาเครื่องบินได้ไหมคะ
หืม
เครื่องบิน
จัดให้เขาเลย
เครื่องบิน ปืนแล้วต้องมีเครื่องบินน่ะ
ปืน
ปืนเครื่องบิน
เครื่องบิน
ต้อง ใช่ เอาไหม
เอาเอามาให้หมด
จัดให้เขาเลย
เดี๋ยวเขาจะไปบริหารจัดการเอง ตามนี้อุปกรณ์ของ
ทหารทหาร
นักรบอะ อ่าเตรียมให้พร้อม โอเค อาหารการกิน
กินง่ายอยู่ง่ายอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ อยู่ในป่ากินอะไรก็ได้อ่าแต่ก็เอาให้มันเหมาะสมแล้วกัน ไม่ไม่
น้ำส้มไม่ต้องเอามาหน่อมแนมเกิน
หน่อมแนมเกินน้ำส้มน้ำส้ม
อะไรนะ
น้ำส้ม
ไม่เอาหน่อมแนม
น้ำส้ม
กระจอกพวกนี้เขาอยู่ในป่าเขาลุยอยู่แล้วใช่ไหมอืมอ่าเพื่อไปจัดหาอาหารที่แบบว่าดูแบบอิ่ม แล้วก็ง่ายและพกติดตัวได้ง่ายอีกใช่ไหมอ่า มีเรี่ยวมีแรง หมูแห้งหมูอะไรก็ว่ากันไปข้าวเหนียวอะไรเงี้ยตามนี้เปล่า อ่า
สั่งกันทานไหมครับ
สังฆทานหนึ่งชุดจะได้มีอุปกรณ์พร้อม
สังฆทาน
ไปไหนจะได้มีความอุดมสมบูรณ์หน่อยนึง อย่าได้ไปขัดสนมากนัก
เดี๋ยวเติมหนังหนังกระติกให้ด้วย
อะไรนะ
หนังกระติก
หนังสติ๊ก
หนังสติ๊กไว้ยิงอะค่ะ
เอาไม่เอา เอาด้วย เพราะว่าต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่าง เราบางทีต้องทำปลอมตัวเป็นเด็กชาวบ้านใช่ไหมทำแบบไม่รู้ภาษา จะไปเอาปืนควงไม่ได้ หนังติ๊กยิงนกยิงไปยิงมาตาสาดส่องสายไปว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่เขา
รู้ตัว
สังเกตได้ว่าเป็นนักสืบใช่ไหมอ่า
ปลอมตัวปลอมตัว
อ่าปลอมตัวอ่าเขาเขาเขาคบ
เขาไม่เรียกว่าปลอมตัว เขาเรียกว่าอำพรางตัว
อำพรางเออก็ใช้ทรัพย์กระจอก
ไม่รู้
ไม่ใช่ อ่านักทหาร
ปลอมตัวชาวบ้านรู้หมด ถ้าอำพรางชาวบ้านจะเออหน่อย
เออ คือกลมกลมกลืนไปกับชาวบ้านใช่ไหมอ่า นี่แสดงว่าเป็นนักรบมีสมองเป็นเสนาธิการมาก่อน รู้จะต้องทำยังไงกับสถานที่ยังไงบรรยากาศยังไงผู้คนยังไงใช่ไหมอ่า จบคดีของจริงจังตามนี้จะได้ทุกประการ
แล้วอีกหนึ่งล่ะหลวงตา
อะไรนะ
อ้าว
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งมันจะ
อ๋อ
น้องน้อง
อะไรอะ
น้อง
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 ชาย น้อง
ชายน้อง
น้องน้อง
ชาย
ชาย
น้องชาย
อ๋อน้องชายก็เป็นบริวารแล้วกัน ดีไหมเอาของก๊อปปี้ไปด้วยกันแล้วกัน
ได้หลวงตา
น้องชายเขามีเสื้อสายตาเปล่า ทหารน่ะ
มีเป็นลูกของแม่อะค่ะ
เอาไปเป็นลูกน้องแล้วกัน
ตอนนี้ก็ใช้มันอยู่
เขาเป็นพี่นะ
อ๋อมันก็เป็นลูกน้องอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นพี่แต่คิดไม่ได้อย่างน้อง
สมองมันไปไม่ถึง
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นทำตามดีกว่า
เป็นผู้ตาม เป็นผู้คอยสอดส่องให้
เออจะได้ ไว้ใจได้ด้วย
มันขอกล้องส่องทางไกล
ได้กำลังจะจัดให้เลย
เพราะยังจะต้องใช้อยู่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเตรียมให้
อ่าจัดเตรียมให้หนึ่งชุด
ขอซับด้วยนะ
กล้อง
กล้องเดี๋ยวซื้อให้สองคนละอัน
อ่าอ่าอ่าไปเพื่อกันเขาต้องเป็นแบบพูดง่ายเป็น buddy กัน
ใช่คู่หูคู่หู
ตามนี้อันนั้นเขาอาจจะแบบพร้อมลุย แต่สมองยังไม่ยังไม่ bright
นี่คิดเขาทำ
อ่า
เราพังแผนเขาเดินตาม
อ่าอ่าจะได้ไม่เสียแผน
ทำงานร่วมคู่กัน
อ่าสาธุอ่านี่แสดงว่าทั้งทั้งบูทั้งบุญไอ้นั่นบูอย่างเดียว อ่าดีมาก ตามนี้
หลวงตา
ชื่ออะไรอ่ะคนนั้นอ่ะ
โอ้เสื้อผ้ายังไม่ได้เลยหลวงตา
ก็ได้เหมือนกันไงก๊อปปี้หนึ่งชุดไง
เป็นผู้ชายไงของผู้ชาย
เขาเป็นผู้ชาย
อ่าผู้ชายเอาไปแนวผู้ชายไง
อำพรางไงเดี๋ยวอำพรางให้
เอาไปแนวผู้ชายไง
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงแล้ว
เออนั่นแหละ
น้องชายชื่ออะไรพี่ชายชื่ออะไร
สั้นๆ จบให้ดีชื่อเกลียด
เกียรติ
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 เกียรติเกียรติยศ
ใช่
อ่า
เกียรติ
ถ้าพูดยาวมันเสียเวลาเกลียดตัวเดียวให้รู้เลย
อ่า มีเกียรติคนมีเกียรติ
เกียรติ
ใช่
เออตามนี้
เกียรติยศนะไม่เกียรติไม่เกียรติอาจารย์
เกียรติ
เออเกียรติยศชื่อเสียงตามนี้
ใช่
อ่าทหารต้องมีเกียรติใช่ไหมสมศักดิ์ศรีอ่าเรียบร้อย
เกียรติกับจริงจังนะ แล้ว
ขอให้ท่านนายพล
แล้วให้พ่อเขาดีขึ้นทุกวันทุกวันนะ
จงสำลิดผลได้ดูแลประเทศชาติได้มีบุญบารมีแข็งแรง ไม่ต้องมีปัญหาวิบากกรรมอะไรอีกแล้ว
หลวงตา ผิดของเกียรติจะบวชให้กี่วัน
อ่าเก็บมันก็ห้าวันก็พอแล้วนี่
ได้
ตามนี้
กำลังจะบอกหลวงตาว่าห้าวันก็ได้
อ่าสาธุอ่า
ทั้งหมดยี่ยี่สิบวัน
ยี่สิบ
ทั้งหมดยี่สิบวัน
อ่าเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเราไงเราช่วยมันเฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็จะได้ไปเกิดแล้ว
ยี่สิบ
ตามนี้ตามอาศัยบุญเข้าไป ไปเป็นบริวารกัน ตามนี้อ่าไปอยู่ในกองทัพที่ดี เจ้านายที่ดี แล้วก็หน่วยงานที่ดีสำเร็จมีความสุขกันทุกคนอ่าสาธุ
ลาหลวงตา
โชคดีอ้าวท่านเทวดามาต่อมีรายอะไรต่อมาเข้ามา